โอ้ไหนมันบอกว่ามันจะลด อุณหภูมิลงบ่เห็นมันลดเลยค่ะ ลบสิบเอ็ดซีนะคะ หนาวคักหนาวแน่ นี่ค่ะ ลบสิบเอ็ดค่ะ ประกาศซี่ไปอยู่นี่ค่ะ โอ้ย ไปย่างเลยบ่นอนละบัดนี่ ไปซื้อของ สักก่อนค่ะ หนาวคักหนาวแน่ค่ะแดดก็เพราะแดด สาด กระจกไว้อันเอาไฟเสียบ เอาสายไฟเสียบในรถค่ะพุ่นสายไฟเขียวๆกล้องอยู่หันค่ะว่างหัน อืม เสียบไว้ก่อนสิออกจากบ้านจักครึ่งชั่วโมง โอ้ยแดดแหม เดี๋ยวว่าเห็นหยังคือแดดดีแท้มื้อนี้แหม ป๊าดแดดดีคัก ความร้อนทำความอุ่นสักหน่อยค่ะ อุ่น โอ้ คักเนาะนางเนาะ แดดดีดีค่ะมื้อนี้ โอ้ยแดดดีดีค่ะมื้อนี้ พี่น้องเอ๋ย สิไปย่างจักหน่อยเดี๋ยวสิไปย่างเบิ่งจักหน่อย แดดดีค่ะ ทะเลก็สิเป็นขาวเป็นน้ำแข็งปัดๆละมั้งปัดนี่ โอ้แดดดีดีค่ะ พ่อแม่ป้องไปตะปูตะโกน ทั้งหนาว ทั้งโคโรนา ซุมื้อนี้ขับรถขับรถไวไว พาลูกน้อยเล่นสกีได้ลูกเต้า พุ่น หนาวคักค่ะพ่อแม่ป้องไปทุกผู้ทุกคน พาลูกพาเต้าไปเล่นสกีเตรียมเครื่องเตรียมหยังแล้วค่ะ เอาผู้ใด เสียบนั่นปะขออนุญาตเสียบอันนี้ก่อนลืมไหมค่ะ เดี๋ยวเด้อมึงบัดนี่ เฮ้ๆ ลืมเสียบ เออ เสียบ ขาด เบล เฮ้ยนอนางเอ้ย มาเบิ่งแดดค่ะ มื้อนี้แดดดีก็เลยมาไล่ให้เบิ่งค่ะ แจ้งจังปัง แจ้งจังปัง ค่ะพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งประเทศเมืองหนาวแล้วค่ะ ฟินแลนด์ อยู่ในทวีป ขั้วโลกเหนือ ติดพระจันทร์เลยค่ะ ว่าสิมาย่างตรงของ ก็พาลูกเหยียดลูกยาง มันเข็นอีหยังคือเขาเจ้าเข็น อ๋อ ของ เข็นของเอาไปทิ้งหรือไปซื้อหยังมาบุญ แดดดีดีค่ะมื้อนี้ แดดดีคักมื้อนี้ สิเอา รถแล่นจักหน่อยค่ะ เพราะรถมันหนาวค่ะ รถมันอากาศอัน นั่นลมหลายต้องแล่น เดี๋ยวแบต มันสิ แบตมันสิแห้งหลายก็สิสตาร์ทบ่ติดค่ะ ขับจักหน่อย ขับไปทางใดน้อบัดนี้นางเฮา ขับไปเรื่อยๆล่ะบ่ปะ ไปเบิ่งทะเล เบิ่งทะเลอันตอนบ้านหลังเก่าตะกี้อยู่ค่ะ สะออนแดดนะคะ แดดดีๆค่ะมื้อนี้ เป็นไดน้อพ่อแม่ป้องไปทุกผู้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กันเด้อค่ะช่วงนี้โรคโควิด รักษาสุขภาพกันเด้อค่ะ ไปไสก็ระวังใส่มุงใส่แมสให้กันดีๆเด้อค่ะ จะว่าประเทศใดเป็นกันหมดทั่วโลกล่ะค่ะ ไปค่ะ นี่แดดดีค่ะอีหลีนี่สะออนแดดค่ะ แต่หางย่างบ่ค่อยได้ค่ะย่างบ่ถึงสิบนาทีหรอกค่ะ หนาวค่ะ วันนี้วัน วันเสาร์ค่ะ คลิปวันเสาร์สงสัยคือสิไปลงวันเสาร์ดอก โบสถ์ค่ะ จะสิลงวันอาทิตย์ละมั้งโบสถ์โบสถ์งามบ่ค่ะ อันนี้โบสถ์ค่ะ เคยมารีวิวให้เบิ่งละเทื่อนึงค่ะ ตอนนี้อยู่ในเมืองเขตเล่มประหลาดนะคะประเทศฟินแลนด์ อันนี้ก็ร้านค้ามาร์เก็ตค่ะ อันนี้ก็คืออันอันป้ายสีเหลืองๆก็คือเซเว่นอีเลฟเว่นค่ะ แต่ว่าเขาบ่เปิดฮอดแจ้งหรอกค่ะ สิบโมงเขาก็ปิดแล้วค่ะ สิบโมงแลงทุ่มสี่ทุ่มน่ะ ปิดซ่าก็มู่น่ะ อุ้ยสะอ่อนแจ้งอีหลีนะสะอ่อน วิว เบิ่งวิวอีกแล้วค่ะ เทศเมืองหนาวก็บ่มีหยังดอกหนาหิมะ ก็ถ่ายแต่หิมะขับรถกันจั่งซี้ล่ะค่ะ แล้วเวลาหน้าร้อนก็ถ่ายแม่นงแม่น้ำอากาศ หนาวก็หนาวคักร้อนก็ร้อนคักโอ้ยเนาะ อากาศคนเราอากาศก็บ่ค่อยดี อากาศ เป็นจั่งซี้ล่ะ นับประสาอะไรคนเรานะคะ ภาพชัดแจ๋วเลยค่ะมื้อนี้ พุ่นทะเลอยู่ทางพุ่นค่ะเดี๋ยวสิขี่รถไปอ้อมไปเบิ่งทะเลค่ะ อันย่างลงไปพุ่นขาวๆสักพักเห็นทะเลบ่ค่ะ เดี๋ยวสิไปลงไปย่างอีกทางพึ่งค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่ป้องไป ว่าอากาศหนาวหลายไปข้างนอกก็บ่ค่อยดีค่ะเพราะรู้สึกว่าจามแล้วมันแพ้อากาศแพ้หนาวจามรู้สึกมันเจ็บหน้าอกค่ะ กล้ามเนื้ออักเสบหรือว่า หลอดลมอักเสบก็บ่จักค่ะ พุ่นค่ะอากาศ ทะเลมาเบิ่งติดทะเล ว่าสิย่างมาก็บ่ไหวดอกค่ะ เลยต้องนั่งรถมาขี่รถ มาอยู่แถวบ้านน่ะนี่ บ้านหลังเก่าก็เคยอยู่ เย็นหนาวอยู่ค่ะมื้อนี้ อากาศเย็นค่ะ หม้องนี้ก็เคยเด็กน้อยเอามาเล่นออกกำลังกายมีห้องซาวน่า มีห้องน้ำขายไอศกรีมไอศกรีมเฉพาะเด็กน้อยค่ะแต่เขาบ่ให้เอาแอลกอฮอล์เข้ามา สวนเล่นของเด็กน้อยเล่นเล่นบอลเล่นหยังหน้าร้อนค่ะ มาเบิ่งกันนะหาถ่ายรูปภาพเก็บวิว สวยๆมาพึ่งพระอาทิตย์ออกค่ะ ค่ะ ย่างไปเบิ่งอากาศ ฮอดแล้วเบิ่งอากาศพุ่น ขอใส่ถุงมือจักหน่อยเด้อค่ะหนาว ท่านแย่มากเลยถ้าบ่ใส่ถุงมือ ไปค่ะ เฮ้ยถ้ามันหนาวคักหนาวแน่พุ่นอากาศ มาเบิ่งทะเลความเย็นทางหน้าหนาวเบิ่งนี่ก็คือสิไปซักพรม ซัก พรมซักผ้าพรมน้ำเขาก็มีบริการให้ฟรีค่ะเขาใช้แม่น้ำทั้งอัน แม่น้ำ แม่น้ำก็สูบเข้ามาค่ะ ซักพรมซักหยังค่ะ ย่างไปได้บ่หรือ โอ้ยบรรยากาศไหมค่ะงามอีหลีค่ะ อยู่โดนบ่ได้เด้อค่ะ ทน ว่ามันนี่ลบลบสิบสองค่ะมัน อู้ยหนาวคักหนาวแน่ค่ะ พุ่น ขาซักผ้าอยู่ค่ะ โอ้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  โอ้หนาวอีหลีเด้ค่ะพุ่นโอ้เขามาเขาเช้าหน้าไปมาลงน้ำนี่ละมั้งบางคน เอ้าคือเป็นเบือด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 แล้วน้องหั่น ให้เบิ่งน้ำมันอิหยังคือเป็นบวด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  น้ำคือฟด เขาปิดค่ะ ย่างไปเบิ่งก็น่าอ่านบอกหน่อยมันคือฟดฟดฟดอยู่ค่ะ อันคนอันคนฟินบางคนเขาก็มาอัน หนาวหนาวสิเขาก็สิมาอาบน้ำ ป๊าดงามอีหลีค่ะ เบิ่งบรรยากาศ บ่ได้เอาหมวกมาค่ะ คือสิเอาไว้บ่องลงอั่นเจาะน้ำละมั้ง ย่างไปได้บ่บุนี่เพราะน้ำแข็ง แม่น้ำบ่ทันได้แข็งส่ำใด โอ้ น้ำคือเป็นฟดๆเด้อฮึ น้ำเย็นบ่ คือฟอดจั่งซี้ล่ะน่ะ หือ น้ำอุ่นบ่ คือฟดล่ะค่ะฮึ เอามือไปแช่เบิ่งกันนะ <laughs> โอ้ใช้ไฟฟ้าบ่ โอ้ บ่รู้ว่าเขามีน้ำจั่งซี้ให้อุ่น เบิ่งกันนะ น้ำจับเบิ่งกันนะนาง พุ่นน่ะ โอ้เขาน้ำไฟฟ้าตัวนี้ โอ้นี่เนี่ย ลงเอาน้ำไฟฟ้าลง เบิ่งแน่น่ะโอ้ย เขาสำหรับคนที่ว่า เขาไฟฟ้าลงค่ะ เขามาลง อันผู้ใดอยากลงก็ลงได้เพราะเขามาลงให้ สุขภาพให้กล้ามเนื้อ สักอย่างเนี่ยเกี่ยวเขาบอกว่า พวกเป็นโรคเกาต์โรครุมาตอยด์นี่ก็ เอามาลงนี่จักครึ่งชั่วโมงห้านาทีเขาบอกว่ารักษากระดงกระดูกแต่เราก็บ่เคยลงจักเทื่อดอกค่ะ นะเปิดน้ำ โอ้ตอนนี้เขามีน้ำสิให้จั่งซี้ตอนนี้ กี่มางวดก่อนบ่มีนี่เขาเอาไฟฟ้าค่ะ เสียบ หันละลายมาว่ายน้ำ บางคนก็อยู่ บ้านนอกเขาก็ไปเจาะ เจาะเอาไว้หม้องอาบน้ำจ้ะค่ะเอ้ยนี่นี่ สำหรับคนที่มาอยากมาว่ายน้ำสำหรับผู้ทงผู้เฒ่าจั่งซี้นะคะ เห็นบ่คะ โอ้เป็นจั่งซี้เลยว่ามันก็คือเป็นแปลกๆก็ญ้อนเขาเอาไฟเสียบ ไว้ลำมิ่นไว้อืม อืมเพิ่นเฮ็ดดีเนาะ พุ่นอันนั้นก็แม่นนะพุ่น แม่นน่ะค่ะนี่เดือดเดือดอยู่จั่งซี้ ไว้อุ่นเขาเสียบไฟฟ้าไว้อุ่นจั่งซี้ล่ะค่ะ ผู้ใดอยากลงก็ลงได้คือสิเป็นเด็กน้อยโอ้ได้กี่บ่ เขาเฮ็ดแบบอย่างดีอยู่ตัวนี้น่ะ พุ่น เขาเอาไฟฟ้าเสียบไว้ค่ะ เพิ่นเฮ็ดจั่งใดบุเทคนิคพุ่น เออจั่งซี้เลยค่ะ หนาวคักหนาวแน่พุ่นแดดพระอาทิตย์ค่ะ พุ่นโอ้มอเตอร์อยู่จั่งซี้เออไว้อาบน้ำ คล้ายๆว่าสระน้ำไหมค่ะ อืม แสดงว่ามีคนมาเปิดทิ้งไว้แล้วยามมื้อคืนก็ปิดค่ะยาม เปิดไว้จั่งซี้แล้วเออเข้าท่าเดี๋ยวนี้ เออเพิ่นมีระบบใหม่แล้วตั่วนี่ นี่ ซั้นเราก็มาอาบได้ เออหนาวหนาวสิอาบสิแล่นจั่งใดล่ะน่ะ สระน้ำก็บ่มีบัดนี้ สิบ่ได้ยก อั่น ก่อนสิโดดน้ำจั่งใดก็ต้องลงซะก่อน โดดลงนี่ต้องอุ่นแล้วอุ่นอีกเด้อค่ะ เป็นจั่งใดค่ะพ่อแม่ป้องปายทุกผู้ทุกคน หนาวค่ะพ่อแม่ป้องปายทุกผู้ทุกคน ใส่ถุงมือก่อนเด้อค่ะ ไล่อยู่โดนบ่ได้ค่ะ ดีค่ะสระน้ำ สิเห็นบ่ค่ะบ่องนี่ เป็นหม้องว่าอาบน้ำเด้อค่ะ สำหรับอาบน้ำเพิ่นเปิดไฟไว้นี่เห็นบ่นี่อืมแสดงว่าเพิ่นมีแต่โดนแล้วแต่เราก็บ่รู้ค่ะสิจั่งใดหรือใหม่ล่ะมั้ง เขาสิเปิดไว้ยามมื้อเว็นยามมื้อคืนก็ปิดค่ะ ถ้าเปิดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงก็คือสิเป็นไปบ่ได้ค่ะหนาวค่ะ พุ่นน่ะ อากาศเป็นจั่งใดค่ะ หนาวบ่ค่ะ หนาวค่ะพุ่นทางพุ่น แม่น้ำเอ้ยแม่น้ำแม่น้ำขาวสักผ้าเป็นตะเล่นสกีแสดงว่ามีคนมาย่างเด้อค่ะ ย่างย่างขาวสักภาคเลยค่ะ เป็นไงคะพ่อแม่ป้องปายทุกผู้ทุกคน ไปค่ะพาเอาย่างเบิ่งนำกันค่ะ พุ่นหนาวคักหนาวแน่นี่ก็มีคนย่างได้ อันนี้ก็ย่างได้อยู่แต่ว่า โอ้หิมะหลายคักโพด หิมะก็เริ่มตกจักหน่อยแล้วค่ะ เป็นไงพ่อแม่ป้องปายทุกผู้ทุกคนสบายดีกันบ่ค่ะเบิ่งมื้อนี้มาเก็บวิวให้เบิ่งนะคะ อืมเป็นตาลงนะตาลงบ่ได้ดอกค่ะมันหนาวค่ะน้ำเดือดๆพักๆๆๆๆอยู่ค่ะ คุณเพิ่นเอาน้ำอุ่น โอ้ยเนาะ เป็นเครื่องปั่นไฟฟ้าจั่งใดนี่ค่ะ เพิ่นเฮ็ดแบบใหม่ไหมค่ะ เบิ่งแหน่ค่ะ เครื่องปั่น เอาก็คือมาขึ้นคักแท้บัดนี้ พุ่น <laughs> เสียงฟัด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 ก็สิว่าเสียงพญานาคเด้อค่ะ <laughs> บ่แม่นเด้อค่ะบ่แม่นเครื่องพญานาคเด้อค่ะเป็นเครื่องไฟฟ้าเฮ็ดค่ะ <laughs> พุ่นน่ะ ปึ๊บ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 อยู่น่ะ เป็นตะลงอาบได้ฟังเสียงหรอค่ะ หนาวคักหนาวคักหนาวแน่ พุ่น เบิ่งนะค่ะ ละอองหิมะตกอีกแล้วค่ะ พุ่น อื้อหนาวคักหนาวแน่พ่อแม่ป้องไปทุกผู้ทุกคน โอ้ยหนาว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 ค่ะหนาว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 หลาย เสียงแห้งแต่หึ พุ่น มาเบิ่งบ่อพญานาคฟินแลนด์ค่ะ <laughs> บ่อน้ำไฟฟ้า บ่แม่นเด้อค่ะบ่เล่นซื่อๆเด้อค่ะ ละอองหิมะตกอีกแล้วค่ะหลักสะเก็ดหิมะเห็นบ่ค่ะขาวสักพัก สะเก็ดตก อุ้ยหนาวคักหนาวแน่ค่ะ มื้อนี้เอามือไปจุ่มมาหั่นรู้สึกเย็นจักหน่อยค่ะมือ ได้ก็ขอขอบคุณหลายๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์สาวน้อยร้อยเอ็ดฟินแลนด์นะเด้อค่ะบรรยากาศค่ะหนาวคักหนาวแน่ เดินกลับค่ะเดินขับหนาวค่ะหนาว อยู่นานไม่ได้ค่ะ มือเย็นหมดแล้วค่ะ หนาวค่ะหนาว เฮ้ย หนาวค่ะหนาว เขามีไว้อาบเฉพาะคน สวยมากเลยค่ะดูวิวเฮ้ย เอาแค่นี้ก่อนนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์สาวน้อยร้อยฟินแลนด์นะคะ หนาวคักอีหลีค่ะ โอ้ยสวัสดีค่ะ โอ้ เบิ่งค่ะ หนาวคักหลายมือบวมหมดค่ะไปหันไปถ่ายคลิปมาเอ้ยหนาวคักจนมือบวมแฮงข้อมือก็บ่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ หนาวคักหนาวแน่ฟ้าวมา เปิดความร้อนนะคะลบสิบสามไหมคะ อย่างว่าว่าหันอยู่บ้านยังสิบเจ็ดยังสิบเอ็ดอยู่มื้อนี้มาคือมาสิบสามพุ่นนะ เอ้ยแค่นี้เด้อค่ะสวัสดีค่ะ